Three, two, one, go.
โอเคครับผมวันนี้อยู่กับช่างชาโคราชนะครับวันนี้เดี๋ยวจะพามาดู PCX นะครับ หนึ่งห้าศูนย์นะครับโฉมสองพันสิบห้าถึงสองพันสิบเจ็ดนะครับ อันนี้ เจ้าของรถนะครับ หรือลูกค้านะครับ ดูเช็ค เองเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไม่หาย อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นไรนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ลูกค้าบอกว่ามันกดติดแต่มันเปิดไม่ได้นะครับ มันไม่มีไฟเอ้ยมันเปิดได้แต่มันไม่มีไฟนะครับ เนี่ย มันเปิดได้ทุกอย่างนะครับ แต่ไฟไม่ขึ้น อ่ะขั้นตอนแรกนะครับถ้าใครเจอ อันนี้คือลูกค้า เขาเปลี่ยนสองตัวนี้แล้วนะรีเลย์ ตัวสตาร์ทนะครับกับรีเลย์ไฟหน้านะครับเขาเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไม่หายนะครับก็เลยมาให้ดูนะครับ ผมจะบอกทุกท่านนะครับ ใครเจอ อาการแบบนี้นะครับ ให้ดึงฟิวส์เดี๋ยวผมดูก่อนว่าฟิวส์ กล่องฟิวส์ไปไหนละบัดนี้ สักครู่นะครับ หากล่องฟิวส์ก่อนนะครับ อันนี้ที่เคยเจอมานะ เพราะว่า ก็ลองดูก่อนนะครับ เพราะว่ารถทุกคันมันเป็นไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ อ่ะให้ดูฟิวส์ตัวบนแล้วกันนะครับ ง่ายดี แถวบนนะครับ เช็คแถวบนก่อนเลย อันดับแรก อ่าแถวบนนะครับ ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาด แต่ถามว่ามันขาดอ่ะ มันขาดไหมมันไม่ขาดหรอกครับ แต่ผมจะให้ทุกท่านดูว่า มันเกิดจากอะไร ที่มันไม่ติดนะ เนี่ยฟิวส์สองตัวไม่มีขาดเลย อ่าให้ทุกท่านนะครับ ลอง ลองเปิดกุญแจนะครับ ไปตำแหน่ง on นะครับ เปิดนี้ก่อนนะ เปิดเปิดไปตำแหน่ง on เลยนะครับ แล้วก็ให้เรา ใช้ฟิวส์ที่เราออกมาเมื่อกี้นะครับ เหยียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ลอง ลองโยกดูนะครับลองโยกโอเค ไม่ติดนะครับ น่าจะเป็นที่ปลั๊กเดี๋ยวผมรื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะ เพราะว่าตัวนี้น่าจะเป็นที่ด้านในนะครับ น่าจะสายไฟแล้วมันขาดในนะครับ เดี๋ยวผมขอรื้อก่อนเนาะ
Two thousand years later.
ก็มาทุกท่านเจอเจอแล้วนะครับ เจอปัญหาแล้วจากเมื่อวานนะครับ ที่ผม เนี่ยแก้ตรงนี้นะครับ ตอนแรกคิดว่าตรงนี้นะครับ ว่าเวลาเราเคาะเคาะตรงตัวกล่องรีเลย์ตัวนี้ครับก๊อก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 หาอะไรเคาะนะครับ ไฟอันนี้มันจะกระพริบนะครับ แต่ตอนนี้ผมรื้อดูแล้วนะครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ตรงจุดฟิวส์ตัวนี้นะครับ เป็นที่ตัวนี้ ดูนะครับทุกท่านใคร ใช้ PCX สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบเจ็ดอยู่นะครับ ลองใครเจอไปอาการนี้ลองดูได้นะครับดู นี่ครับนี่แหละเห็นไหม อ่ะดูไฟได้เห็นไหม เวลาโยกครับมันไฟมันจะหลบนะครับคือรถอาการเนี่ยคือ เปิดกุญแจได้นะครับไฟหน้าปัดไม่ขึ้น ไฟ หน้าไม่ติดนะครับไฟไม่ติดทุกสักอย่างเลยครับ แค่เปิดตัวเตาแก๊สนี่ได้เฉยๆนะครับเปิด เปิดใช้ได้ปกตินะครับแต่สตาร์ทไม่ได้แค่นั้นเองนะครับวันนี้ผมเจอละนะครับใครเจออาการนี้ก็ลอง ลองทำดูนะครับลองลองลองเช็คดูนะครับ เนี่ยมันหลบๆนะครับมันมันไม่ได้แบบเป็นตลอดนะครับ บางทีก็ติดบางทีก็ไม่ติดนะครับ เนี่ยมันเป็นปลั๊กไอตัวนะครับปลั๊กท้ายตัวเตาแก๊สนะครับ ตรงสวิตช์กุญแจครับ เนี่ย เนี่ย มันมียางตัวนี้ครอบอยู่นะครับยางตัวนี้ครอบอยู่ เนี่ยลองขยับไปขยับมาเห็นไหมพอบางทีมันก็ติดนะ บางทีมันก็ไม่ติดนะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวผมก็ จะทำการซ่อมให้ลูกค้าแล้วกันนะครับเพราะว่า ถามว่า มันเกิดจากอะไรเนี่ยครับ ชัดไหมเห็นไหม แป๊บนึงนะครับ เนี่ยเห็นไหม คือปลั๊กตัวนี้ครับมันขยับขึ้นขยับลงได้นะครับบางทีรถตกหลุมอะไรพวกนี้ครับ ตกหลุมอะไรพวกนี้มันอาจจะทำให้สายไฟมันดึงออกดึงขยืดตัวอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ทำให้ปลั๊กมันหลวมได้ไหม พลิกไปพลิกมาแบบนี้ครับ อ่ะโอเคผมเจอปัญหาแล้วแต่ผมซ่อมให้ลูกค้าแล้วกันนะครับก็ลอง อันนี้ผมจะซ่อมแบบบ้านๆแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้า จะให้ดีก็ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้า ไม่มีเงินนะครับไม่มีงบ ก็ซ่อมแบบบ้านๆนะครับผมจะใช้ หนวดกุ้งนะครับหรือสาย เคเบิลอะไรพวกนี้ครับรัดไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันถอยออกมานะครับ ไม่ให้มันดึงลงล่างนะครับถ้ามันดึงออกมาปุ๊บมันก็จะ สตาร์ทไม่ติดแค่นั้นเองนะครับก็ลองแก้ดูนะครับหรือว่าใครมีวิธีเด็ดๆยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ
Three, two, one, go.